เลยก็ลอยเข้ามา ไม่พูดจาทำหน้ามึนๆพบเธอเมื่อวานซื้อผัดไทยกายวินมอไซค์อันนี้แบบไม่รู้เรื่องนะมาแบบว่าเท่าที่จำได้ต้องบางทีแล้วเราเจอ แบบนี้มันเจ็บจุลุง แต่เวลาข้างเดียวเหมือนเคย ก็เลยต้องเจอซ้ำๆ ติดใจว่ะแม่งทำเสียงเนี้ย ดูเป็นต่อเยอะไหมเนี่ยทั้งที่เจ็บจุงเบย เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย ไม่ ดัดเสียงแล้วอุบาทมาก สักจีเนาะ
โน่ผมว่าโน่ยังร้องเพราะกว่าผมอีกแล้วกัน
เอาทุกสา ร ถามเอาลองดูดิ
แมว
เอาเลยนี่
ผมฟังไม่ได้
ไม่เป็นไรเอา เอางั้นเดี๋ยวปิดเพลงอ่ะ เอาลองดูอ่ะ